สวัสดีค่ะสำหรับชาวสิงห์นะคะ เป็นคลิปดวงความรักรายเดือนกุมภาพันธ์ 2564 สำหรับผู้ที่เกิด 17 สิงหาถึง 16 กันยานะคะ ชาวราศีสิงห์ใครที่ทราบเวลาเกิดตัวเองก็คือรู้ลัคนาสามารถดูได้ด้วยนะคะ ลัคนาดูที่ไหนดูได้ที่ Google ได้เลย search เขาจะขึ้นว่าตารางนี้เวลานี้เราเกิดว่า ลัคนาอะไรนะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม จะเป็นการอ่านแบบ general reading อาจมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย ให้ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงไม่อิน แล้วก็ไม่ซีเรียสจนมากเกินไป ดูไปเป็นแนวทาง เป็น guideline ในการดำเนินชีวิตความรักความสัมพันธ์นะ เรามาดูดวง อย่าให้ดวงดูเรานะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปจ่อๆไปนะคะอ่ะเรามาดูกันในชาวสิงห์เนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์นี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ7 เหรียญ The Love 10 ไม้เท้า The Hermit Strength เด็กถือถ้วย 8 เหรียญ 8 เหรียญ อัศวินถือไม้เท้า อัศวินถือถ้วย บทสรุป ความรักให้กับชาวสิงห์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้หน่อยนะคะ เด็กถือเหรียญ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในเดือน กุมภาพันธ์เนี้ยชาวสิงห์สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่ด้วยคนดิวอยู่ด้วยแล้วก็คนที่มีคนคบมีคู่กรณีแล้วนะคะที่ผ่านมาตัวคุณเองเป็นคนเก็บตัวเป็นคนปลีกวิเวกเป็นคนที่ไม่ค่อยยุ่งอะไรกับใครสักเท่าไหร่ออกงานสังคมพูดคุยกับคนอื่นเมื่อจำเป็น คุณเป็นคนเงียบๆแล้วบังเอิญคุณไปเดินสะดุดคนคนหนึ่งหรือว่าได้เจอคนคนหนึ่งที่มากุมหัวใจ ของคุณ รู้สึกถูกสเปครู้สึกถูกตาต้องใจมีการแอบดูแอบส่องดูข้อมูลไม่เขาก็ดูเราไม่เราก็ดูเขา คุณรู้สึกถูกชะตากับคนคนนี้เป็นอย่างมาก เขาเองเขามาให้ความช่วยเหลือคุณไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งหรือคุณเองก็ไปให้ความช่วยเหลือเขาจนเกิดการผูกพันกัน ทีเนี้ยคุณเป็นคนที่มีความเก่งกว่าเขาแน่ๆเลยภาวะความผู้นำชาวสิงห์คุณมีอยู่แล้ว ทีนี้คุณแบบว่าคุณไม่เคยยอมให้ใครขนาดเนี้ยแต่คุณมาเจอเขา คุณยอมเขาคุณใจเย็นมากยิ่งขึ้นมีการอดทนมีการรอคอยมากยิ่งขึ้นมากกว่าเดิมแต่ก่อนคุณไม่เคยรอใครไม่เคยยอมใครในเดือนกุมภาพันธ์นี้เหมือนคุณกลับกลายเป็นลูกแมวน้อยตัวหนึ่งให้กับเขานะคะเขาเองเพราะว่าอะไรคุณเองในเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณอาจที่จะเจอลูกอ้อนลูกหยอดของเขาอะอารมณ์ความเป็นเด็กๆของเขาเนี่ยแหละที่มามัดใจคุณนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ชาวสิงห์เองสิ่งที่กำลังจะเกิดเด็กถือถ้วยเด็กถือเหรียญระวังมีลูกตั้งท้องปุบปับฉับพลันเหมือนกันนะ บางคนมีเกณฑ์ที่มันมีอารมณ์แบบเด็กๆอารมณ์น่ารักน่ารักเกิดขึ้นในความสัมพันธ์เราเองก็ออดอ้อนเขาเขาเองก็ออดอ้อนเรานะคะแต่มันมีความแบบสม่ำเสมอถ้าในบางคู่เนี่ยคุณเองก็เป็นคนที่คุณกับเขามีความเสมอต้นเสมอปลายนะความเสมอต้นเสมอปลายความที่แบบว่า ใน มีบางคู่เนี่ยจะเป็นในบางกรณีคือหนึ่ง คนของคุณแล้วก็อาจที่ จะมีเรื่องยุ่งๆในที่ทำงานจนไม่ค่อยมีเวลาให้กับเราสักเท่าไหร่ ทีนี้ไพ่เนี่ยเขาบอกว่าขอให้คุณใจเย็นนึกใจเย็นนิดนึงอย่าเพิ่งด่วนสรุปอย่าเพิ่งหุนหันพลันแล่นแล้วก็ในบางคู่ในบางกรณีที่2คือต่างคนต่างยุ่งกับหน้าที่การทำงานจนลืมเติมความหวานเล็กๆน้อยๆจนบางครั้งเอาความเหนื่อยไปให้คู่รักของเรานะคะก็ให้ยั้งอย่าเพิ่งหุนหันทำอะไรหุนหันใส่อารมณ์กันมันจะ ทำลาย Energy ด้านบวกตรงนี้ที่เปิดมาทั้งหมดเลยนะคะ เด็กถือเหรียญเนี่ย เอาจริงๆแล้วเขาเองเขาก็แบบเหมือนค่อยๆเข้าหาคุณด้วยอะ่ะ ค่อยๆเข้าหาคุณดูทิศทางลมของคุณ ดูแบบดูเขาก็กล้ากลัวๆคุณนะ เขาก็กล้ากลัวๆคุณเขาเองเขาก็อยากที่จะได้รับโอกาสใกล้ชิดกับคุณนะคะ อยากมีโอกาสได้รับความรักที่ดีของคุณ อยากได้รับโอกาสในการเปลี่ยนเฟสเปลี่ยนสถานะที่มันเป็นความรักที่จับต้องได้ ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆหวานๆซึ้งๆนะคะ คุณกับเขามีเกณฑ์ที่พัฒนาไปในทิศทางที่ชัดเจนและมั่นคงขึ้นได้มากกว่าเดิม แต่ตัวเขาเองเหมือนพิจารณา ทั้งตัวคุณและตัวเขาต่างคนต่างพิจารณาเฝ้ารอดูโอกาสที่เข้ามา แล้วก็ยังไม่พูดกันสักทีคือปากหนักกันทั้งคู่เลยไม่รู้เป็นอะไร นะคะไอตัวเราก็ปากหนักเข้าเองก็ปากหนัก คุณคิดว่าคุณได้เจอแล้ว right partner คู่ชีวิต เจอแล้วคนที่คุณจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปด้วยพร้อมบุกน้ำลุยไฟขึ้นเขาลงห้วยไปกันกับเขา นะคะ คนที่คุณดิวอยู่เนี่ยมีลักษณะของคนที่มีลักษณะเป็นเด็กคือมีความคิดสร้างสรรค์ชอบผจญภัยสิ่งใหม่ๆ เขาเป็นคนนิ่งเขาเป็นคนรอบคอบอีกอย่างหนึ่งคุณกับเขาเนี่ยเหมือนกันตรงที่เป็นคนที่นิ่งๆเป็นคนที่รอบคอบอาจที่จะไม่ได้หวือหวาคือไม่ได้รถไฟเหาะตีลังกากันนะคะแต่ว่าคุณทั้งสองคน energy มีความมั่นคงและจริงจังเห็นชัดเจนขึ้นเป็นรูปธรรมในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เขาเองเขาก็จะเดินหน้าเข้ามาหาคุณไม่รู้ว่าหยิบยื่นอะไรให้ถ้าไม่ใช่สิ่งของ มะม่วงกระเช้าหนึ่ง อะไรนะมะยงชิดแอปเปิลชมพู่สาลี่หยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้กับคุณนะคะในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยแล้วเขาจะทำยังไงกับคุณอีก บางครั้งคุณกับเขาได้มีช่องว่างอะไรไหมยังเหมือนยังไม่ได้เคลียร์อะไรอะนะแล้วต่างคนต่างคิดว่าแบบมันยังเป็นปมอยู่ในใจอะทีเนี้ยให้เวลาไม่ต้องไปรื้อฟื้นในเรื่องเก่าๆควบคุมตัวคุณและก็ตัวเขาเนี่ยถ้าจะให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นควรควบคุมอารมณ์อดีตที่ผ่านมาให้ทิ้งไว้ข้างหลังนะคะเพราะเขาเองเนี่ยเขาก็คิดว่าคุณคือคนที่ใช่แล้วเขาพร้อมที่จะอยู่พร้อมที่จะไฟท์พร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันกับคุณเหมือนกันมาดูว่าไพ่พระพิฆเนศเนี่ยอยากที่จะบอกอะไร กับชาวสิงห์บ้าง คุณคือความสุขของเขาอะ ไพ่พระพิฆเนศอยากบอกอะไรกับ ชาวสิงห์บ้าง คุณคือ ความสุขของเขาไพ่พระพิฆเนศจงพิจารณาคือเนี่ยปันจึงบอกว่าอย่ารีบด่วนตัดสินใจอ่ะเพราะว่าในตัวของเขาเองหรือในตัวคุณคือต่างฝ่ายต่างยุ่งอ่ะแล้วต่างฝ่ายต่างเหนื่อยซะด้วยซ้ำถ้าในตัวคุณไม่ยุ่งอ่ะตัวเขาเองยุ่งอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจอะไรนะคะ อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจอะไร จงเพราะเขาเนี่ยเขาคิดว่าคุณเนี่ยคือความสุข เขาคิดว่าคุณคือความสุขของเขาอ่ะ คุณคือความสุขของเขาถ้าเกิดคุณรับรู้ข้อมูลข่าวสารอะไรจากเขา จงพิจารณาให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจอะไรนะคะอะไรที่เคยทำผิดพลาดไปแล้วจงให้อภัยตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่พระพิฆเนศบอกว่าคุณจะต้องก้าวข้ามผ่านอดีตไปให้ได้ถ้าเกิดก่อนหน้าคุณได้มีเรื่องที่เนี่ย ที่เป็น5เหรียญที่มันเป็นช่องว่างอะที่มันเป็นความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความรู้สึกตัวเองไม่ดีพอ จงให้อภัยตัวเองให้อภัยเหตุการณ์ที่ผ่านมาให้อภัยคนที่ทำให้เราเป็นแบบเนี้ย5เหรียญรู้สึกด้อยค่ารู้สึกไม่มีค่าให้อภัยไม่นั้นคุณจะเริ่มใหม่ ในอนาคตไม่ได้เลยนะคะสำหรับชาวสิงห์มาดูกันว่าแล้วลูกเต๋าเนี่ยอยากที่จะบอกอะไรกับชาวสิงห์บ้าง เนี่ยเปิดหัวใจ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ อะไรที่ระวังพายุในใจระวังความคิดอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆนะคะเปิดใจรับฟังอย่าปิดใจรับฟัง นะสำหรับชาวสิงห์ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย